นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนอ่ะวันนี้นะคะ เรามีเพื่อนใหม่มาแนะนำด้วยนะคะอ่ะเชิญค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนอันนี้เป็นเพื่อนใหม่ของเรานะคะ ชื่อว่าต้านะคะคุณครูขอฝากนักเรียนใหม่กับพวกเราด้วยนะคะ ช่วยดูแลด้วยงั้นครูขอให้ปิงปองนะคะ เป็นผู้ดูแลเพื่อนใหม่แล้วกันเนอะเชิญไปนั่งได้เลย
เธอ เธอชื่ออะไรหรอ
ได้เลย
เที่ยงนี้ไปกินข้าวกับเราไหม
ได้เลย
อืม เธออะเที่ยงเนี้ยไปกินข้าวกับเราไหม ข้าว โอเค ข้าวมันน่ากินมากเลยอ่ะดีๆมีไข่ด้วย
จะไปไหนกันล่ะจ๊ะยายพม่า ไหนเอากล่องข้าวเธอมาดูสิ นี่เอามาเอา
ไปเอาเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยข้าวหกหมดเลย
ก็เพื่อนเธอมันโง่เอง
ไปเลยพูดนิสัยไม่ดี แล้วที่นี้เธอจะกินอะไรล่ะ อ๋อ กินข้าวกับฉันไหม เธอกินอาหารไทยเป็นหรือเปล่า โอเคงั้นเราไปกินข้าวกัน หิวเหรอ นี่นี่นี่หมึกต้มหวาน อาหารสุดยอดฮิตบ้านเราเลยนะ กินไหม อ้าม อร่อยไหม อร่อยก็กินเยอะๆนะ เราให้ อืม งั้นถ้าเธออยากกินอีกอะมาทำที่บ้านฉันได้นะ แต่ว่าฉันคิดแล้วอะฉันก็อยากกินอาหารประเทศบ้านเธอเหมือนกันอะ งั้นเธอเอาอุปกรณ์ทำอาหารมาทำที่บ้านฉันได้ไหม ได้ งั้นเสาร์อาทิตย์เจอกันนะ ค่ะ โอเค หืม อร่อยมากเลยอ่ะ รสชาติแปลกใหม่ อร่อยดี แล้วอันนี้เรียกว่าอะไรหรอ
หืม
อันเนี้ยเรียกว่าอะไร
โมฮิกะ
โมฮิงกะ
อืม
อืม ฉันว่านะ ไอโมฮิงกาเนี้ยกับหมึกต้มหวานอ่ะ กินคู่กันแล้วอร่อยดี ตัดหวาน รสชาติแปลกใหม่มาก หลังจากนั้นฉันและต้าก็ได้รู้จักและเรียนรู้กันมากขึ้นจากอาหาร จนทำให้ฉันและต้าสนิทจนเป็นเพื่อนรักและรู้ใจกันมากที่สุด เรียกได้ว่ากี่ร้อยคนมาแกล้งฉันก็ไม่สนใจ เพราะเวลาที่ฉันอยู่กับต้าสบายใจที่สุด แต่ชีวิตคนเรามันไม่ง่ายแบบนั้น
အဖေတာမီတရက်တီရဘီ။
ကောင်းတယ်လို့နော်စီချီတဲ့ဆိုရင်လေသူငယ်ချင်းရှိတယ်ကောင်းတဲ့ဟာမရှိဘူးနော်သမီးဒီထက်တော့ရက်ဆိုရင်လေအဖေအဲ့လိုကိုပြောမယ်လို့နော်။
หลังจากนั้นฉันก็ตามหาต้าจนสุดความสามารถเท่าที่ฉันจะหาได้ เพราะเหมือนฉันทำมิตรภาพที่มีอยู่อันน้อยนิดหล่นหายไป แต่สุดท้ายฉันก็ไม่เจอมัน แต่สิ่งที่ต้าเหลือไว้ นั่นก็คืออาหารที่ฉันเห็นมันบ่อยจนโคตรจะเบื่อ แต่รู้อะไรไหมคะ หมึกต้มหวานอันนี้มันไม่เหมือนหมึกต้มหวานที่ฉันเคยกิน แต่มันกลับอร่อยเป็นพิเศษด้วยมิตรภาพจากต้า